ปราสาทสกำแพงใหญ่ หรือปราสาทศรีพฤทเทศวร ตั้งอยู่ในบริเวณวัดสกำแพงใหญ่ ถนนประดิษฐ์ ประชาราษฎร์ หมู่ 1 ตำบลสกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรสัย จังหวัดศรีสะเกษใกล้กับสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย และห่างจากที่ว่าการอำเภออุทุมพรสัยไปทางทิศตะวันตกประมาณ 2 กิโลเมตร สภาพทั่วไปของปราสาทสกำแพงใหญ่ ประกอบด้วยระเบียงคดรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าขนาดกว้าง 49 เมตร ยาว 67 เมตร ล้อมรอบกลุ่มปราสาทอิฐและบรรณาลัยรวมทั้งหมด 6 หลังจากภาพถ่ายทางอากาศชี้ให้เห็นว่าปราสาทสกำแพงใหญ่ น่าจะมีชุมชนรายรอบอย่างหนาแน่นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ห่างออกไปประมาณ 400 เมตร มีสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เรียกว่าสกำแพง สันนิษฐานว่าน่าจะขุดขึ้นเมื่อครั้งสร้างปราสาท ส่วนทางทิศตะวันออกมีลำห้วยเล็กไหลผ่านคือห้วยตาเหมา ซึ่งเป็นลำห้วยสาขาที่แยกออกมาจากห้วยสำราญ ปราสาทสกำแพงใหญ่สร้างขึ้นในศาสนาฮินดู และศาสนาพุทธแบบมหายาน เพื่อเป็นที่ประดิษฐานเทวรูป จากการขุดแต่งบูรณะปราสาทแห่งนี้ของกรมศิลปากร เมื่อพุทธศักราช 2532 ได้ค้นพบประติมากรรมสำริดขนาดใหญ่ เฉพาะองค์สูง 140 เซนติเมตร และรวมความสูงทั้งฐาน 180 เซนติเมตร ศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุพัฒน์ ระดิษฐ์ดิศกุลให้ความเห็นว่าเป็นรูปของนันทิเกศวร หรือนันทิสวรลักษณะพิเศษ คือเป็นสำริดกะไหล่ทองเดิมอาจจะตั้งอยู่หน้าปราสาทหลังกลางภายในมุขหน้าปราสาท เพราะโดยปกติจะประจำอยู่กับเทวาลัยของพระอิศวร ประติมากรรมชิ้นนี้เป็นศิลปะขอมแบบบาปวนตอนปลายสำคัญมากนับเป็นประติมากรรมชิ้นเอกชิ้นหนึ่งที่พบในประเทศไทย ปัจจุบันจัดแสดงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดนครราชสีมา ปราสาทสกำแพงใหญ่ได้รับการประกาศเป็นโบราณสถานสำหรับชาติ ตามประกาศ ในราชกิจจานุเบกษา เล่ม 52 ตอนที่ 0 งวันที่ 8 มีนาคม 2478 พร้อมกับปราสาทอีกหลายแห่ง ในจังหวัดขุน ความเป็นมาของปราสาทสกำแพงใหญ่ ยังไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัดว่าสร้างขึ้นมาในสมัยใด หรือศักราชใดถึงแม้จะพบจารึกที่โบราณสถานแห่งนี้ข้อความในจารึกกล่าวถึงการซื้อที่ดินถวายแก่เจ้านายผู้ล่วงลับคือ กมลเตงชศรีเพรไม่ได้กล่าวถึงการสร้างปีพุทธศักราช 1585 ที่ปรากฏในจารึก ไม่ใช่ปีที่สร้างปราสาท ระยะดังกล่าว ในกัมพูชาเป็นสมัยที่พระเจ้าสุริยวันที่ 1ครองราชย์แต่มิได้หมายถึงพระองค์เป็นผู้สร้างจากการศึกษาลาดลายต่างๆ ทางด้านศิลปกรรม และสถาปัตยกรรมปราสาทสกำแพงใหญ่น่าจะมีอายุอยู่ในศิลปะเขมรแบบบาปวน หรือประมาณกลางพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงพุทธศตวรรษที่ 16 ตอนปลาย ปราสาทสกำแพงใหญ่เป็นศาสนสถานแบบเขมร ทั้งในด้านศิลปกรรม และสถาปัตยกรรม รวมทั้งความเชื่อในการนับถือศาสนาจากหลักฐานที่ปรากฏสันนิษฐานว่าเดิม เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู โดยดูจากทับหลังที่สลักภาพบุคคลเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวข้องกับความเชื่อในศาสนาฮินดูภายหลังเมื่อพระพุทธศาสนาเข้ามามีอิทธิพลในดินแดนแถบนี้จึงเปลี่ยนเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธ โดยได้ขุดพบพระพุทธรูปนาคปรกปางสมาธิสูง 1.3 3 เมตร จากจารึกปราสาทสกำแพงใหญ่ที่กรอบประตูระเบียงคอตมีทั้งหมด 33 บรรทัดเนื้อความย่อมีดังนี้ พระกรมระเตงอันศิวาธาตุคุณโทษพระสภาแห่งกมรเตงชศรีเพรศเมืองสดุกอัมพินร่วมกับข้าราชการคนอื่นๆ คือพระกรมระเตงอัญญธุระอุปดาศาสตร์พระกรมระเตงอันสิเขต พระธรรมศาสตร์ และพระกรมระเตงอันผู้ตรวจราชการรัฐแต่ละปักซื้อที่ดิน ซึ่งอยู่ติดกับประพังสนาม เพื่อถวายให้แก่กมรเตงชัตศรีพฤทเทธวร ในวันวิสุวสงกรานต์ขึ้น2ค่ำเดือน 5 มหาศักราช 964 พุทธศักราช 1585 องค์ประกอบของปราสาท บารายคือสนามนับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของศาสนสถานประเภทปราสาทหิน เนื่องจากจะต้องใช้น้ำในการประกอบศาสนพิธีปกติบารายจะอยู่รอบหรือทางทิศตะวันออกของศาสนสถานบารายที่อยู่รอบศาสนสถานนั้น เป็นการจำลองเขาพระสุเมรุที่ละอมรอบด้วยมหาสมุทรทั้งสี่ด้านตะวันออกเป็นด้านที่ศาสนิกชนเข้าเฝ้าเทพเจ้าซึ่งมักจะต้องตักน้ำเพื่อไปส่งศิวลึงหรือชำระพระบาทเทพเจ้าบารายที่ปราสาทสกำแพงใหญ่นี้อยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันออกประมาณ 500 เมตร ปัจจุบันไม่เหลือสภาพแล้ว ระเบียงคอตระเบียงคอตเป็นกำแพงของศาสนสถานที่ล้อมรอบอาคารศาสนสถานไว้ภายในระเบียงคอตนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 49 เมตร ยาว 67 เมตร ระเบียงคอตมีซุ้มประตูโคปุระ ซุ้มประตูทั้งสี่ด้านคือทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกฐาน และผนังก่อด้วยศิลาแลงกรอบประตูหน้าต่างทำด้วยหินทรายภายในมีช่องทางเดินกว้าง 3 เมตรสภาพส่วนใหญ่คงเหลือแต่ฐานและผนังบางส่วนเท่านั้น ส่วนที่เป็นหลังคาพังทลายเสื่อมสภาพไปแล้ว บรรณาลัยหรือวิหารภายในระเบียงคอตเมื่อผ่านซุ้มโคปุระด้านทิศตะวันออกเข้าไปจะพบอาคารสองหลังหันหน้าไปทางทิศตะวันตกอาคารทั้งสองก่อด้วยอิฐไม่สอปูนตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมผืนนอผ้ามีมุกยื่นออกมาด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังก่อเป็นอิฐทึบแต่แซร่องให้มีลักษณะเป็นประตูปลอมเลียนแบบประตูจริงอาคารสองหลังนี้เรียกว่าวิหารหรือบรรณาลัยเปรียบได้กับหอไตรของพุทธศาสนาคือใช้เป็นที่เก็บคัมภีร์ทางศาสนาซึ่งถือว่ามีความสำคัญไม่น้อยกว่ารูปเคารพ ปรางหรือปราสาทเป็นศูนย์กลางของศาสนสถานเป็นที่ประดิษฐานของรูปเคารพปราสาทสกำแพงใหญ่ประกอบด้วยปรางสี่หลังคือปรางหลังทิศเหนือทิศใต้โดยมีปรางประธานอยู่ตรงกลางปรางทั้งสามหลังนี้ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีปรางเดี่ยวอีกหนึ่งหลังอยู่ทางทิศตะวันตกค่อนไปทางทิศใต้ภายในระเบียงคอตที่มีปรางหลายหลังเนื่องจากศาสนาฮินดูนับถือพระเจ้าหลายองค์จึงต้องมีที่ประดิษฐานรูปเคารพหลายหลังปรางทั้งหมดมีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 4x 4 เมตรสำหรับปรางปประธานมีมุกยื่นออกมาด้านหน้าปรางทุกหลังหันหน้าไปทางทิศตะวันออกและมีประตูเข้าออกเพียงด้านเดียวนอกนั้น ทำเป็นประตูปลอม โบราณสถานประเภทปราสาทหินโดยทั่วไปจะมีทับหลังตั้งอยู่เหนือกรอบประตูทางเข้าเสมอทับหลังนี้เป็นภาพจำหลักเล่าเรื่องต่างๆซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคติความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาภาพจำหลักทับหลังปราสาทหินสกำแพงใหญ่เป็นศิลปะเขมรแบบคลังต่อบาปวนที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ทับหลังที่พบที่ปราสาทหินสกำแพงใหญ่มีมากถึง13 แผ่นอยู่ภายในบริเวณปราสาทสกำแพงใหญ่ทับหลังที่น่าสนใจได้แก่ ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ ทับหลังพระกฤษณะประลองกำลังกับม้า ทับหลังพระศิวะทรงโคนทิ ทับหลังคชลักษมี ทับหลังพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ทับหลังหนุมานถวายแหวน